ไอ้
บอส
ใส่ทองเลยนะแปลซองมาใส่ก่อน
หืม
แปลซองมาใส่
ความรักที่มันดูแลไม่ได้
ทำดี
จนพบเธอที่เดินเข้ามา เรียนรู้ว่าในวันต่อไป ทุกวันจะมีความหมาย
ๆมัว
จะอยู่เคียงข้างเธอ วันวาเลนไทน์มันก็คงเป็นวันไม่สำคัญ
<laughs> ใส่สักทีเออะ
มันก็คงเป็นวันไม่พิเศ
อ่ะหยิบของให้หน่อยนี่อยู่ในนี้เปิดตู้ เปิดตู้เร็วๆอะไร หยิบของให้หน่อยนั่นน่ะในนี้เนี่ยหยิบไว้หน่อยข้างบนข้างบนนู้น บนนู้นซองสีแดงๆเห็นไหมนั่นน่ะ
โอ้ยอยู่ด้วยกัน
อุ้ย เป็นปีบาสิ
เอ้ย
อะไรขอดู
รักแรกนะหอมหน่อย
<laughs> ขอดูอะไรขอดูก่อนอะไร
หอมหน่อยหอมหน่อย เนี่ย
อุ้ย อะไรดิ ไหนดูก่อนสวยหรือเปล่า
สวยจัง
ไหน สวยจริงเหรอ
สวยดิ อยากได้มานานแล้วไม่เคยได้เลย
อะไรนะอยากได้มานาน
ไม่เคยอยากได้มานานแล้วเนี่ย
เอา ก็บอกว่าอยากได้ไงเลยไปทำให้ ใส่นะทำให้แล้วอะ
ใจดิ
อุ้ย
อยากได้มานานแล้ว
จริงเหรอ
ขอบคุณมากนะ
แล้วของเราอ่ะมีไหมเนี่ย
นี่จะไปซื้อให้ดิ
อะไรซื้ออะไรให้พูด
ซื้อต้มหู
ซื้อต้มหู ใช่พาเดอร์หรือเปล่า ใส่เลย
สวยจังโอ้
<laughs> ชอบไหม ชอบไหม
ชอบมากเลย
ชอบมากเลยบ้าบอ ใส่เลย มันเบี้ยวเหรอ เธอต้องบิดตะขอให้มันตรงๆนะมันหนัก
ความรักฉันมีเธอทุกวัน
อุ้ย
เอ๊ะ
อุ้ย
ไม่หอมหน่อย
โอ้ยหอมหลายเดือนเลย